สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอะไรอีก วันนี้เป็นวันอะไรอีกอ่า เป็นวันอาทิตย์อีกแล้ว วันอาทิตย์เราจะไปไหนกัน ฮ่าฮ่ามีอย่างเดียวครับหนีเมียไปตกปลา <laughs> วันนี้เราจะไปทางไหนกันขับรถอยู่ <laughs> โทษทีครับ ไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายเอง <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันดี ไปบ่อไหนกันดี เราจะไปตามล่ารถถังกันครับวันนี้ เราจะเจอตัวรถถังกันหรือเปล่า คอยติดตามดูกันนะครับว่าเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนหนีเมียก่อนตอนนี้เวลาตอนนี้เวลาตีตีสี่ครึ่ง นะครับเดี๋ยวเราไปถึงบ่อประมาณกี่โมงไม่รู้ <laughs> โอเคครับไป let's go อ่าสวัสดีครับอ่าตอนนี้เราก็ได้มาถึง บ่อแล้วนะครับเป็นบ่อ บ่อเป็นบ่อทราย เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เดี๋ยว วันนี้ มาถึงก็ประมาณสัก ตีห้าครึ่งครับตอนนี้ตีห้าครึ่งก็ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาตามล่าหาปลายี่สกกัน นะครับ ไซส์รถถัง ดูซิเราจะเจอไหมนะครับ อ่าโชคดีวันนี้อากาศก็ ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าอากาศมันเป็นแบบไหนครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้ว่าอากาศแบบนี้เหยื่อเราจะ โดนใจปลาหรือเปล่านะครับ ฝากนะนะติดตามช่องทัวร์ฟิชชิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีผลงาน ชิ้นไหนไปทางไหนแล้วจะ บ่อไหนที่ปลากินดี นะครับผมจะแนะนำให้นานาไปตกกันนะครับ แล้ววันนี้ เดี๋ยวมา ลองกันว่าจะเป็นยังไง นะครับช่วงนี้ก็มาตกปลาหน้าดินก่อนนะครับปลาหน้าดินก่อน ทุกทีผมก็ บางทีก็ไปลงทะเลมั้งครับลงทะเลมั้งช่วงเดียวเดี๋ยวถ้า ช่วงไหนถ้าลงทะเลได้ก็จะทำคลิปให้นานาดู นะครับว่าการ jigging เรือสปีดโบ๊ทมันเป็นแบบไหนนะครับ ไม่งั้นก็ลองติดตาม ช่อง YouTube ของน้าเจด้าพ่อค้าปลากิมก็ได้นะครับ ก็มีผมอยู่ในในนั้นด้วยนะครับก็ไปกับทีมงานของ เอฟ ซี Monster นะครับ ฝากนานาติดตามอีกช่องหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาลองหน้าดินกันว่ามันเป็นยังไง มันจะแดก ไหมเราจะได้หรือเราจะแฮวนะครับโอเคเดี๋ยวเราประกอบเบ็ดกันก่อน วันนี้ผมจะตีทั้งหมดก็ประมาณสัก สักเจ็ดแปดคันครับ ดูซิว่าเราจะได้ <coughs> รถทั่งหรือเปล่าเราตามหารถทั่งเจอเปล่าครับ เดี๋ยวประกอบเบ็ดก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็เริ่มมีน้าๆมาเข้ามา เหมือนกันนะครับวันนี้ <coughs> มีน้าๆเข้ามา สามสี่ท่านอยู่ครับ ตัวเบ็ดผมก็ใช้ประมาณสักเบอร์แปดนะครับที่ผมใช้เบอร์แปด ครับ นี่ครับ ครับ วันนี้เราจะใช้เหยื่อ ของค่ายนี้นะครับค่ายฟินฟอกนะครับลำระเบิด กับ <coughs> กับนี่ครับสูตรสองคนชอบเยอะตามสูตรของเขาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองดู ว่าเหยื่อค่ายนี้จะ ปลาโบอนี้จะกินไหมครับ เรามาทดลองกัน แล้วก็ <coughs> วันนี้นะครับผมทำ มันหมูเอามาลองเทสนะครับซึ่งเป็นมันหมูของที่ผมคิดสูตรเอาเองนะครับ ว่าเดี๋ยวมาลองเทสดูว่าปลาจะกินดีไหมนะครับ ครับ วันนี้เราจะใช้เหยื่อ ของค่ายนี้นะครับค่ายฟินฟอกนะครับลำระเบิด กับ <coughs> กับนี่ครับสูตรสองคนชอบเยอะตามสูตรของเขาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองดู ว่าเหยื่อค่ายนี้จะ ปลาโบอนี้จะกินไหมครับ เรามาทดลองกัน แล้วก็ <coughs> วันนี้นะครับผมทำ มันหมูเอามาลองเทสนะครับซึ่งเป็นมันหมูของที่ผมคิดสูตรเอาเองนะครับ ว่าเดี๋ยวมาลองเทสดูว่าปลาจะกินดีไหมนะครับ ถ้ากินดีก็ จะมีออกค่ายตามท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวผมลองเทสก่อนว่ามัน โอเคไหมถ้าโอเคก็ สูตรมันถ้าเกิดสูตรมันโอเคแล้วก็ถือว่า ก็น่าจะใช้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองกันนะครับ เดี๋ยวเราผสมเหยื่อกันก่อน <coughs> เหยื่อค่ายนี้ไม่ต้องมีอะไรมากครับ เท คลุกเคล้า ปั้นตีเลยครับ หอม หอมหอมมาก หอมมากครับ มายี่ยี่ ยี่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  ยี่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  <laughs> ดู ครับ ผมชอบใช้ก็คือไม่ต้องใช้ <coughs> เหยื่อไล่สูตรมา มาผสมรวมกันนะครับนี่มาถึงเข้าผสมให้เรียบร้อยแล้วธัญพืชอะไรก็ที่ปลาชอบกินมันก็มีในตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเหยื่อของนาโต๊ดเข้า โอเคอยู่ครับ คล้ายฟินฟอก ของนาโต๊ดเขานะครับ <laughs> ผม <coughs> ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับก็คือดีก็คือว่าดีครับแต่ค่ายแต่เหยื่อของค่าย ไหนก็ ดีทั้งนั้นแหละครับแล้วแต่นานาจะชอบใช้ของค่ายตัวไหนนะครับ ที่นานาค่ายไหนเขาทำออกมามันก็ได้ผ่านการทดลองมาหมดแล้วนะครับ ถ้าปลากินมันก็กินนะครับถ้าปลาไม่กินค่ายไหนมันก็ไม่กินนะครับถ้าวันไหนปลามันจะกินมันก็กิน ถ้าปลามันไม่กินมันก็ไม่กิน ครับ มาตกปลาก็ พก เอาดวงมาด้วยนะครับ <laughs> พกดวงมาด้วยนะครับตกปลานะ ถ้าไม่พกดวงมานี่ ไม่ได้ปลาก็มีนะครับผมแห้ว เขาได้กันตูมตูมตูมผมไม่ได้ก็มีนะครับบ่อยครั้งด้วยที่ผมไม่ได้ <laughs> ในวันนี้ก็ พกดวงมาผมว่าผมพกดวงมาครับ <laughs> ว่า จะได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาลองทดลองกันครับทดสอบกัน เออ ฝาก นานาที่มา ตกปลากันด้วยนะครับ ปลาเขา ส่วน ก็ช่วยกันรักษาความสะอาด ของบ่อเขาหน่อยครับเดี๋ยวทางเจ้าของเขาก็จะบ่นจะว่าเอาถ้าเราทำของเขาสกปรก ทิ้งอะไรของเขาสกปรกนะครับเราค้นของเขาค้นมาก็เราก็เอาทุ่งใส่เก็บไว้ครับเรากลับ ไปบ้านไม่งั้นก็เราก็เผาทิ้งไปครับ ครับจะได้มันมีที่สะอาดตกปลากัน นะครับ งั้นเดี๋ยวเราทำที่เขาสกปรกเขาจะห้ามเราเข้ามาตกปลาเดี๋ยวเราจะไม่มีที่ตกปลากันมันจะลำบากครับ ฝากนานาด้วยนะครับ หอม หอมครับหอมหอมใช้ได้เลยครับ ที่ดูดูมันก็เขาก็มีผสม ข้าวโพดมีแยมโล ลำหอมก็หลายอย่างนะครับที่เขาใส่ใส่มา หอมหอมใช้ได้เลยครับค่ายของนาโต๊ดครับ <coughs> ผมใส่สูตรซ่องไป ไป ทุ่งเดียวนะครับทุ่งเดียวก็น่าจะพอนะครับ พอ เดี๋ยวรอลองดูก่อน แต่ผมก็เอามาแค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่ได้ติดมาเลยครับต้มติดมาแค่นี้เองครับ ลองดูครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตีเหยื่อกัน เดี๋ยวเกี่ยวมันหมูกันครับ นี่ครับ ปั้นลูกแรกก็ ผมจะปั้น ลูกใหญ่ๆหน่อยครับ เรียกปลาเข้ามา ก็เหน็บเหน็บเดียวไว้ครับ มันจะปั้นลูกใหญ่ๆหน่อย บาย โอ้ยโอ้ยแล้ว
เอารอมันนาน
อ่ะมาแล้วครับตัวแรกตัวแรก
แรก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาถึงก็เอาเลยครับมาถึงก็เอาเลยน้ำมาถึงก็เอาเลยครับ <laughs> ดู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  ปลาอะไรครับปลาอะไร อ่าค่อยๆอัดมา <laughs> ค่อยๆอัดมา
อุ้ยกัปตันมาตื่นเต้นเลยอ่ะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
หนักไหม
มาแล้วตัวแรกมาแล้วครับ
กวีกันกวีแม่งมาเบิง
สนุกสนุก อ่ะสนุกได้
แม่งมาเบิง มามามาเรามาลุ้นกันว่าปลาอะไร
พัน พันมาแล้ว พันมาแล้ว ยีสกครับอุ้ยนวลจันทร์
โอ้
นวลจันทร์
โอ้ยพันแล้วเนาะ
นวลจันทร์ โดนกัดนะ โอ้โหพันอีลูตรงนาง
กันกวีกันกวีมาดูปลาพี่ปี
นวลจันทร์นวลจันทร์
ดูปลาพี่ปี
นวลจันทร์นวลจันทร์ ชูอัพ
แรกแรก
มาแล้วครับ
นี
พันอีนุงตุงนางเลย
่ เอา เอา
มันดังออดแอดออดแอดเลยพอมันติดนะ
อ่ะอุ้ย
เอ้ย
มาแล้วครับตัวแรก นวลจันทร์ นวลจันทร์ตัวแรกมาแล้ว รอมานานครับรอมานาน เดี๋ยวเรามาดูแต้มซ่องกันว่าเราจะ มาไหมจะมาตอนไหนโอเค อ่าสวัสดีครับหมดเวลาแล้ววันนี้เราก็ได้ ปลาดึงไปสามทีวันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับปลาขึ้นดีครับปลาบ่อลุงเยอะนะครับปลาเยอะมากครับแต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีอากาศไม่ค่อยเป็นใจกับเรา เดี๋ยวมาโอกาสหน้าเราจะมาล่าใหม่มาแก้มือใหม่ผลงานก็ได้แค่ตัวเดียว อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แค่ตัวเดียว นวลจันทร์ นี่ครับ
ทางไอ้ตรงนั้นกินด้วย จะหลงบ่อ
เออ
วัน
ทำให้
วันนี้ วันนี้พกดวงมาน้อย
ดวงโดดเดี่ยว
ได้นวลจันทร์ไซส์ประมาณโลกว่า นะครับ ฝาก นานาช่วยติดตามผลงานกันไว้นะครับ <laughs> ได้ตัวเดียวครับฝากนานาช่วยกดติดตามช่วยกด subscribe ช่วยกด แชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับในช่องทัวร์ฟิชชิ่งโอเคสวัสดีครับ
คอฟิชชิ่ง